สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอรินอีกแล้วค่ะ Bobbi Brown Makeup Artist นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเอรินจะมาแนะนำการแต่งหน้าปิดรอยค่ะ รอยสิวรอยดำต่างๆนะคะ กระฝ้าจุดด่างดำปิดยังไงแต่งยังไงให้เนียนให้เนียบแต่ว่ายังดูเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ การเตรียมผิวก่อนการแต่งหน้านะคะสำหรับขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับบางคนที่กำลังอยู่ในช่วงของการรักษาสิวนะคะ อาจจะทานยาหรือว่าใช้ยาทานะคะ จะทำให้หน้าของเราเนี่ยแห้งแล้วก็ลอกเป็นขุยนะคะ เพราะฉะนั้นบำรุงที่คุณจะต้องใช้ก่อนการแต่งหน้าเนี่ยจะต้องเป็นบำรุงที่เขาช่วยเติมน้ำให้กับผิวได้อย่างดีมากๆ แต่ว่าไม่เติมน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เอลินจะขอแนะนำให้คุณใช้เป็นตัววิตามิน Enrich Face Base ตัวนี้ค่ะ และสกินแคร์อีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือกันแดดค่ะ กันแดดของ Bobbi Brown เขาจะเป็นเนื้อที่เป็น water base นะคะ เวลาทาไปที่ผิวแล้วอ่ะเขาจะไม่ให้ความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะไม่เพิ่มความมันให้กับผิว ส่วนต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการลงรองพื้น รองพื้นที่เอลินเลือกใช้วันนี้นะคะ จะเป็นรองพื้นรุ่นนี้ รองพื้น Skin Longwear Weightless Foundation ค่ะ คู่กับแปรง Full Coverage นะคะ
ใช้แปรง Full Coverage เกลี่ยรองพื้นให้ทั่วหน้านะคะ รองพื้นสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ปกปิดได้ดีแล้วก็คุมมันได้ดีมากๆค่ะ ข้อดีของการใช้แปรงเขาทำให้ระดับการปกปิดของรองพื้นเนี่ยดีแล้วก็ติดทนนานตลอดทั้งวันค่ะ
ลงรองพื้นไปก่อนหนึ่งรอบค่ะ เพื่อปรับให้สีผิวของเราดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วเฉพาะจุดนะคะที่มันมีปัญหา พวกรอยดำรอยแดงชัดๆ พวกนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปกปิดเพิ่มด้วยการใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ
ใช้ Instant Full Cover Concealer ปิดพวกรอยสิวรอยดำต่างๆนะคะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้เนื้อเขาดีมากๆเลย เนื้อเขายืดหยุ่นค่ะ แล้วก็ใช้แปรง Full Coverage Touch Up กดให้คอนซีลเลอร์เนียนแนบไปกับผิวเลยค่ะ
จากนั้นเราจะมาเพิ่มระดับการปกปิดแล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้น โดยการใช้แป้งผสมรองพื้น Skin Weightless Powder Foundation ค่ะ คู่กับแปรง Eye Sweep แบบนี้นะคะ
ใช้แป้งผสมรองพื้นกดทับบริเวณที่เราลงคอนซีลเลอร์เอาไว้นะคะ เพื่อเพิ่มการปกปิดแล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนบริเวณอื่นๆ ก็จะใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ เพื่อซับความมันความชื้นส่วนเกิน แล้วก็เซตให้รองพื้นเราติดทนนานมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำผิวของเรานะคะสำหรับสาวๆที่มีปัญหาในเรื่องของรอยสิวหรือว่ารอยดำต่างๆนะคะ อย่างที่ลินแนะนำไปเลยค่ะว่าการเตรียมผิวสำคัญมากๆเลย เราจะต้องเลือกใช้สกินแคร์ที่ support การแต่งหน้าค่ะ แล้วก็ในขั้นตอนของรองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์นะคะ ก็เลือกใช้เป็นสูตรที่เป็น full coverage ปกปิดได้ดีค่ะ ใช้คู่กับอุปกรณ์ที่เขา support เราได้ดีด้วยนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาให้เราแต่งหน้าง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มลง color กันแล้วค่ะสำหรับในขั้นตอนของการปัดแก้มนะคะ คนที่มีปัญหาในเรื่องของรอยแดงเป็นสิวนะคะ เวลาเลือกปัดแก้มอ่ะเอลินขอแนะนำให้คุณเลือกใช้เป็นปัดแก้มตัวนี้ Brightening Brick นะคะ วันนี้เอลินเลือกใช้เป็นสี pink ค่ะ
Brightening Brick จะเป็นปัดแก้มที่ผสมไฮไลท์ในตัวนะคะ เวลาปัดไปแล้วเนี่ยเขาจะทำให้ได้แก้มที่ดูสุขภาพดีมากๆค่ะ
ทีนี้การเลือกลิปสติกแล้วก็สีตานะคะ เราสามารถจับคู่สีได้เลยค่ะ เลือกตามโทนสีเสื้อผ้าของเรา หรือว่าจะเลือกตามความชื่นชอบของเราอันนี้แล้วแต่ได้เลยค่ะ เพิ่ม Highlighting Powder นะคะ ตรงช่วงหน้าแก้มนิดหน่อยแล้วก็จะเอามาทาตาด้วย ตัวเดียวเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการแต่งหน้าปิดรอยสิวของเราในวันนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ทุกคนลองไปปรับใช้กันดูนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถกดเข้ามาทักทายที่ LINE ของเอลินก็ได้หรือว่า IG ของเอลินก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ